สำหรับคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาคุณไปรู้จักกับขยะแปลกหนึ่งชิ้นที่คุณอาจไม่ทราบว่ามันสามารถขายได้นะครับผม สวัสดีครับ ผมเก่งนะครับจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติก น้ำมันพืช แล้วก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมสินค้าแปลกๆของเราก็ได้แก่ เทียนไขนะครับผมเทียนไขนะครับไม่ว่าจะเป็นเล่มใหญ่แบบนี้หรือเป็นเล่มเล็กก็สามารถขายได้หมดนะครับผมรวมไปถึงเทียนวันเกิดด้วยนะครับพวกนี้นะครับไม่ต้องทิ้งนะครับผมสามารถแคะใส่ถุงแล้วก็เอามาขายได้เลยนะครับผมและสำหรับร้านของเรานะครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ประชาจีนใกล้ๆกับแอททีคอนโดครับและสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตเทศบาลเมืองพิษณุโลกนะครับแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับผมที่ร้าน คุณไม่ต้องกังวลครับบริษัทเรามีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้นะครับผมขั้นตอนง่ายมากครับ ลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ID Line ที่ @cwrecycle นะครับผมลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแล้วก็แชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่ครับ สุดท้ายถ้าเกิดว่าคุณอยากขายขยะรีไซเคิลให้ได้ราคาสูงๆแล้วก็ผมจะรอคุณอยู่ที่ร้านครับขอบคุณครับ